พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ อย่าให้มาตรงนี้นะ พัดออกไปหลวงพ่อสัมปติฉามินาสัมสิโน สัมปติฉามิสัมปติฉามิสัมปติฉามิเข้าบ้านก่อนนะ พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ อย่าให้มาตรงนี้นะ พัดออกไปหลวงพ่อสัมปติฉามินาสัมสิโน สัมปติฉามิสัมปติฉามิสัมปติฉามิเข้าบ้านก่อนนะ พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ ไปไปไป หลวงพ่อฤาษีช่วยด้วยนะคะ อย่าให้มันมาตรงบ้านหนูนะนี่ตรงหน้าบ้านเลยอ่ะ โอ๊ย ให้มันไปไกลๆนะคะโอ๊ยแต่อย่าไปตรงบ้านตรงนั้นเลยหยุดได้ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่เคยเห็นในชีวิตเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยตื่นเต้น โอ๊ยแล้วมันไปโดนบ้านคนแล้วบ้านหลังนั้นหลังคาเปิดเลยนะคะ โอ๊ยเนี่ย โอ๊ย นี่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกเองนะ โอ๊ย โอ๊ยบ้านนั้นเยอะเลยอ่ะหลังคาเปิดเยอะเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย เสียงหอบนะตกใจ โอ๊ยแต่พอมันปะทะบ้านมันสลายเลยนะ มันสลายเลย โอ๊ยนี่หน้าบ้านเลยอ่ะ หน้าบ้านจริงๆกำแพงหมู่บ้านหน้าบ้านพังอ่ะ เนี่ยดูดิ กำแพงหมู่บ้านพังเลยอ่ะ โอ๊ยตายตายแต่อย่างน้อยไม่โดนบ้านเราเนาะ แต่ก็สงสารบ้านคนที่โดนอ่ะ นี่จะถ่ายในกระจกนะ ไม่กล้าออกไปถ่ายข้างนอกอ่ะเพราะว่ากลัวสังกะสีบินเต็มเลยอ่ะมันมาตรงโครงการตรงที่เขาก่อสร้างก่อสร้างเลยอ่ะ โอ้ยเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตไม่เคยเห็นเลยอ่ะโอ้ยมันไปหมุนต่อตรงโน้นนะนะ กล้องถ่ายไม่ได้มันไปเปิดหลังคาบ้านเขาตรงโน้นอีกอ่ะ โอ้หลังคาต้องพังหลายหลังแน่นอนเลยอ่ะตอนนี้หมู่บ้านคิวดิสตริกสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกนะ